สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอนำเสนอบ้านพร้อมโรงงานน้ำดื่มค่ะซื้อปุ๊บรับทรัพย์จากธุรกิจได้เลยโซนวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะราคาอยู่ที่ สามล้านแปดแสน บาทนะคะราคานี้ยังต่อรองได้อีกค่ะ บ้านพร้อมกับโรงงานน้ำดื่มเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะก็คือ สอง งานหรือว่า สองร้อย ตารางวานะคะประกอบด้วยบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำสภาพเนี่ยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะไม่ต้องการไม่ต้องไม่ต้องปรับปรุงใดๆสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้ทันทีนะคะและบริหารโรงงานน้ำดื่มที่อยู่โซนด้านหลังของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะในโซนด้านหลังของบ้านหลังนี้นั้นจะประกอบไปด้วยโรงงานน้ำดื่มนะคะซึ่งเป็นโรงงานที่เปิดมาแล้วนานกว่า แปด ปี ซึ่งมีฐานลูกค้ามากพอสมควรเลยนะคะสามารถเข้ามาทำธุรกิจได้และที่สำคัญนะคะรายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยร่วมแสนบาทเลยทีเดียวค่ะก็ถ้าเกิดว่าซื้ออ่าโรงงานกับบ้านหลังนี้นะคะเราก็มอบลูกค้าให้ทั้งหมดเลยนะคะตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองสามสอง หมู่ สอง บ้านค้อหวาง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะห่างจากถนนทางหลวงเส้น สองสี่ วารินชำราบกันทรลักษ์เพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ห่างจากแยกหนองตะโพหรือว่า BigC วารินเพียง หก กิโลเมตรค่ะเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทางสนใจติดต่อกับเรานะคะวันวลินบ้านและที่ดินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ